เปิดเรตติ้งตอนล่าสุด ลมพัดผ่านดาวเห็นแล้วยังตกใจ เรียกได้ว่าลงจอมาให้ติดตามกันแล้วละค่ะสำหรับละครโรแมนติกแห่งปีอย่างลมพัดผ่านดาว ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นำแสดงโดยซุปตาสาวของเมืองไทย อย่างอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ ประกบพระเอกสองยุค อย่างติ๊กเจษฎาพรผลดี และเข้มหัสวีร์ภัคพงษ์ไพศาล แต่เรตติ้งนั้นกลับไม่เป็นตามที่คาดเท่าไหร่ เพราะเปิดตัวที่ สองจุดเก้า ก่อนจะขยับขึ้นมาเป็น สามจุดสอง แต่ตอนล่าสุดก็ได้ลดลงไปอีกครั้ง เพราะลดมาเหลือ สองจุดเก้า จนแฟนๆต่างหวั่นใจเลยว่า แม้จะเป็นอ้ำก็อาจจะไม่ช่วยแล้ว ซึ่งก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยว่า ขึ้นขึ้นลงลงแต่ไม่เป็นไร ดูต่อค่ะ สนุกแต่เวลาน้อย เรตติ้งคงไม่พุ่งมากแหละ จบไวเกินอะเมื่อคืนอีก สาม นาทีจะถึง สามทุ่มครึ่ง คือไตเติ้ลเพลงจบขึ้นแล้ว อยากให้ลองพิจารณาเรื่องเวลาออกอากาศให้ดี มีผลต่อเรตติ้ง ละครสนุกค่ะ แต่แค่ชั่วโมงเดียวเอง ถ้ามีเวลาเหมือนเดิม เรตติ้งคงจะดีค่ะ ลืมดูเลย ยังงงวัน on air อยู่เลย งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะ ซึ่งหลายคนมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเวลา on air น้อยหรือเปล่า ถึงไม่สามารถดึงดูดให้คนดูอยู่ได้แบบนี้ ในขณะที่บางคนมองว่าอาจจะค่อยๆขยับขึ้นไปอีก เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับนักแสดง และทีมงานทุกคนด้วยนะคะ